สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้นะก็มาพบกับพี่วาแบบหน้าสดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าพี่วาจะมาแต่งหน้านั่นเองค่ะ มีน้องหลายคนเลยนะคะ ขอเข้ามานะคะ ให้พี่ทำการจับฉลากแต่งหน้านะคะ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาจับฉลากแต่งหน้าให้น้องๆดูกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกันลองดูว่าในแบบฉบับการจับฉลากแต่งหน้าของพี่จะเป็นยังไงแล้วกันนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันที่ตัว กล่องจับฉลากกันนะคะ ซึ่งอันนึงเนี่ยจะเป็นคิ้วตาปากแก้มอะไรเหมือนทั่วๆไปนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับการเอามาแต่งอย่างเช่นจับออกมา แล้วก็ได้เป็นรองพื้นนะคะ แล้วก็ตรงหน้า ตรงหน้าตรงนี้ shading เราก็ต้อง shading ด้วยรองพื้นนะคะ ซึ่งถ้าจับออกมาเป็นรองพื้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าจับออกมาได้เป็นเอ่ออายแชโดว์อ่ะสมมติว่าจับออกมาได้เป็นอายแชโดว์นะคะ คืออายแชโดว์กับลิปสติกนะ ก็จะต้องมาจับสีเพิ่มว่าจะเป็นสีอะไรนี่ เพราะว่าพี่มีของเล่นเยอะมากนะคะ พี่ก็เลยทำแบบนี้นะคะ อ่ะนี่แหละกติกาคร่าวๆซึ่งน้องน่าจะรู้กันแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นมีคนทำกันเยอะแล้วนะ เอาเป็นว่าเริ่มเลยแล้วกัน มา ก็อันดับแรกนะคะ พี่ก็จะจับก่อนว่า ต้องทาอะไรตรงไหน เริ่มที่หน้าเลยค่ะ นี่เริ่มได้ดีมากนะคะ เรามาดูกันว่าหน้าเราจะ ต้องใช้อะไรในการทาหน้า <coughs> ถ้าเริ่มมาด้วยลิปสติกนี่จะขำเลยนะ สี shading เข้มๆในการทาหน้า คุณพระคุณเจ้าช่วย shading เข้มๆทาหน้าดิ้งนะคะ คุณพระ shading ทาหน้าหรอ จะดีหรอ นี่ shading มีหลายสี เดี๋ยวพี่จะเลือกวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาในลุคของสาวผิวแทนหรือว่าเป็นโมอาน่านั่นเองนะคะ <laughs> วันนี้พี่จะเป็นโมอาน่าแล้วนะคะน้องๆค่ะ เดี๋ยวพี่หาแปรงแป๊บหนึ่งแปรงทาทั่วหน้านะคะ อืม แล้วรองพื้นเราจะไปทำอะไรอะทีนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนี้จ้า shading ใช่ไหม shading ก็เป็นสีนี้นะคะ เป็นสีน้องโมอาน่านะคะ อ่ะเริ่มเลยค่ะ ตายแล้ว สวยๆ ดีนะเริ่มที่หน้าเลย เราจะได้ทาอะไรลงไปทับไปเลยเนาะ ยังไม่เข้มเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยเห็นน่ะ เฮ้ย ไม่แย่นะ มันก็ดูเหมือนพี่กำลังแบบ เป็นโมอาน่าจริงๆอ่ะ เป็นสาวชาวเกาะ แห่งโมทูนุย <laughs> โมทูนุย ชื่อหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านของโมอาน่า เป็นไง พี่ก็เริ่มผิวแทนขึ้นมาแล้วนะคะ เหมือนแบบตากแดดมาพวกเธอ เฮ้ย เป็นไง หน้าดำ เฮ้ยสนุกอะ จับได้ดีนะคะ อันนี้เออถือว่าโอเค หน้าดำ หน้าดำกว่าคอแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าดำมาก สวยค่ะน้องๆต่อมานะคะ เราก็จะมาฉิงชิ้นต่อไป มาค่ะ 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 จ้าดาแก้มค่ะเราจะมาปัดแก้มกันนะคะมาปัดแก้มกันด้วยอะไร ปัดแก้มกันด้วยลิปสติกคุณพระ อ๋อถ้าเราจับได้ลิปสติกเราต้องมาจับด้วยว่าเราจะใช้สีอะไรใช่ไหมมา ถ้าเขาบอกว่าสีเขียวขึ้นมานะงานงอกเลยเนี่ย อุ้ยชอบเอานี้ค่ะสีแดง <laughs> เราจะมาปัดแก้มกันด้วยลิปสติกสีแดงค่ะน้องๆเนี่ย โอเค ลิปสติกสีแดงนะคะเอามาทำเป็น ปัดแก้ม มา ได้เลย ชาดา เฮ้ยสวยไหมล่ะ ไหมล่ะ ใช่เหรอ โอ้โห ดูมีเลือดฝาด เลือดฝาดไหม โอ้ย แล้วก็มันแบบว่ารุ่นแมทด้วยนะเกี่ยไม่ออกเลย เอ้ยดูดีอยู่ ดูแก้มมีเลือดฝาดจริงสุขภาพดีสุดๆอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปัดแก้มค่ะต่อมาค่ะรีบค่ะรีบ สวยไหมเริ่มสวยทาตากันบ้างนะใช้ blush on ปัดแก้มทาตานะคะสวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ที่ปัดแก้ม สีนี้แล้วกัน งามๆโอ้โหหน้าดำมากเพิ่งเห็นว่าตัวเองหน้าดำขนาดนี้ นี่เป็นไงนะคะ สวยนะคะปัดแก้มวันนี้ของเบคก้างามมากจริง อ่ะพอ ต่อมานะคะเราก็จะมาจับฉลาก อีกนะคะ shading หน้าเรียวด้วย ด้วย ชื่อเดิมด้วยไฮไลท์วิงวิงไฮไลท์เนี่ยนะ ไฮไลท์วิงวิง ไฮไลท์วิงวิงเอามา shading อ่ะใช้ palette เดิมที่มีไฮไลท์ด้วยนะคะ ไฮไลท์วิงวิงอันนี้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 วิงแน่นอนตาดาวิงสุดๆแน่เราจะมา shading shading อ่ะโอเค shading ก็ตรงนี้นะคะ โอ้โหมันไม่ค่อย shading อ่ะ นี่ shading shading คือการทำให้หน้าเรียว เรียวเหรอ อ่ะ shading โอ้โห พอตรงหน้าผากด้วย ไม่เลยมันไม่มีความเรียวเกิดขึ้นเลย มันมีความเรียวนิดนึงคือเรียลลิตี้หน้าพี่ดำมากอะ ทำไมถึงต้องเปิดมาด้วย shading ไม่รู้อ่ะ ประมาณหนึ่งเรียวไหมเรียว shading นะเรียว เรียวตรงไหน เอ้ย shading ไม่ต้องเฉดข้างจมูกอะ โอ้โห โอ้โห อืมสวยค่ะ ต่อมา จับฉลากอีกนะคะ ตื้อไฮไลท์หน้าพุ่งนะคะไฮไลท์หน้าพุ่ง ด้วย ไฮไลท์หน้าพุ่งด้วยอายแชโดว์ค่ะไฮไลท์ด้วยอายแชโดว์สนุกแล้วค่ะท่านผู้ชมเราจะมาจับสีนะคะถ้าเราได้เป็นอายแชโดว์ จ้าดา อายแชโดว์สีเงินเฮ้ยไปได้ ไฮไลท์มันคือการทำอายแชโดว์สีเงิน สีเงินไม่มี สีเงิน น่าจะอยู่ในนี้สีเงินทาดาโอเค นี่ค่ะไฮไลท์สีเงินน่าจะเป็นอันนี้ อันนี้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 โหนี่คือแบบว่า palette ใหม่เอี่ยมของพี่เลยนะเนี่ยพี่จะลองเล่นในกันครั้งแรกในนี้ไม่เคยแตะ โอ้โหสีเงินมากจริงมาเริ่มเลย ไฮไลท์ใช่ไหมไฮไลท์ โอ้โหสวยมาก ได้นะมีความไฮไลท์ ไฮไลท์คือการลงตรงจุดตกกระทบห้าจุด นี่สอง ตรงที่มันนูนของหน้าเราจะลงไฮไลท์นะคะ ก็จมูกค่ะ โอ้โห พุ่งไปดาวเสาร์เลยทีเดียวแล้วก็หน้าผาก สีแล้วแล้วก็เป็นคางนะคะ เฮ้ยอันนี้ดูตรงสุดแล้วเท่าที่ได้มาเป็นไงคะหน้าดูมีมิติไหมคะ มิติลี้ลับนะ โอเค เสร็จแล้วสวยงามน่ะ palette นี้เจ๋งมากนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมา เขียนคิ้วกันค่ะต้องเขียนคิ้วกันแล้วนะคะเด็กๆเขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้วด้วยที่เขียนคิ้วอ้า เขียนคิ้วด้วยที่เขียนคิ้วค่ะน้องๆสวย happy เขียนคิ้วด้วยที่เขียนคิ้วนะคะ ที่เขียนคิ้วเราก็ใช้เป็นแบบดินสอง่ายๆเลยขออนุญาตสอ สวยค่ะจะเป็นอย่างเดียวที่เราจะสวยวันนี้นะคะ เขียนคิ้วด้วยที่เขียนคิ้วพี่จะชอบใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะก็เขียนเขียนไปเถอะ กลัวตัวเองอ่ะหน้าดำมากเลยค่ะ มองว่านะ สวยแล้วค่ะ ต่อมา จับฉลากต่อจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอาใบสุดท้ายแล้วค่ะทาปากนั่นเองนะคะ ทำไมดูเหมือนหน้ายังไม่แต่งหน้าไม่เสร็จทาปากค่ะเดี๋ยวเราจะทาปากด้วย ด้วยรองพื้น หมดแล้วด้วยด้วยรองพื้นเดี๋ยวเราจะทาปากด้วยรองพื้น ทาปากด้วยรองพื้นเนี่ยนะเป็นสายนูดใช่ไหม นี่อ่ะได้เขาให้เราสักทานะคะขอเป็นมือนะคะ มือค่ะ อ่ะ อาหาอาหา สวยที่สุด แล้วคือผิวอย่างดำรองพื้นสีเดียวกับกับผิวนี่คือขาวไปเลย อือหือ งาม เป็นไงล่ะ <laughs> สวยมาก ฮัลโหล เฮ้ยแต่ดูหน้าดูสุขภาพดีมะอืม นี่คือแบบไฮไลท์หน้าพุ่งเลยกลัว น้องๆกลัวไหม พี่กลัวตัวเองมาก โอเคเอาเป็นว่า นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในสิ่งที่น้องอยากให้พี่ทำนั่นคือการจับฉลากแต่งหน้าเป็นยังไงล่ะพังไหมล่ะดูสิเป็นโมอาน่าที่สุดนะคะยังจะพูดแต่โมอาน่าซึ่งโมอาน่าเขาสวยกว่านี้มากจะพูดทำไม มา เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะจากการที่เอ่อแต่งหน้ามาตลอดชีวิตนะคะพี่มีความรู้สึกว่าวันนี้พี่สวยที่สุดจริงๆพูดเลยโอเคสำหรับการแต่งหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าน้องๆก็ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะหน้าแล้วเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะไม่เราจะต้องล้างออกอ่ะวันนี้เรามีอุปกรณ์ล้างหน้านะคะมาเช็ดหน้าให้ดูกันนะคะว่าการแต่งหน้าเนี่ยเราควรที่จะเช็ดหน้าให้สะอาดไม่อย่างนั้นนะจะเป็นสิวคือเราจะเอาอะไรไปทาหน้าก็ได้แต่เราก็ต้องเช็ดนะคะไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่ก็ตามหน้าเราก็สกปรกมีแบบพวก ฝุ่นอะไรพวกนี้ก็ทำให้หน้าสกปรกได้นะคะซึ่งวันนี้พี่จะใช้เป็น cleansing water ของ GRID นะคะเป็นเอ่อ GRID Solution Detox Cleansing Water นะคะซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ต้องล้างออกนะตัวนี้คือแบบว่า สามารถที่จะเช็ดหน้าแล้วก็ไม่ต้องล้างออกไปเลยมันก็จะสะอาดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าแบบนี้จะเช็ดสะอาดได้ไหมนะคะมามา ดูกันดูกันนะคะ ฟ้าบโอ้โห แค่เพียง ปืดเดียวเท่านั้น นี่ค่ะ เช็ดได้ทั้งหน้าค่ะโอ้โห มันออกมาแบบว่า <laughs> เผยผิวเผยผิวโดเผยผิว เดี๋ยวลองแผ่นเดียว จะเช็ดได้ทั่วหน้าไหม ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถหมดไปได้ด้วยการเช็ดเพียง สำลีแผ่นเดียว <gasps> สำลีสกปรกมาก <laughs> นี่นะคะเป็นไงล่ะหน้าพี่ก็กลับมาปกติแล้วนะคะ เอาแต่จริงๆการเช็ดเนี่ยควรจะเช็ดให้มันเบามือนะคะอย่าเอาพี่เป็นตัวอย่างนะคะไม่โอเค สำหรับคนที่มีเป็นเป็นสิวอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ว่าการเช็ดทำความสะอาดอ่ะอาจจะยังไม่พอนะคะอ่ะตอนนี้สำลีเย็นแล้วนะคะ เป็นการแต่งหน้าที่หนักหน่วงขออนุญาตใช้แผ่นที่สองจริงๆแผ่นเดียวก็เอาอยู่นะปกติเนี่ย วันนี้ไม่ค่อยปกติหน้าตาไม่ค่อยปกติ เป็นแผ่นที่สองนะคะ ถามว่าต้องเช็ดไปถึงเมื่อไหร่เช็ดไปจนกว่าสำลีจะสะอาดหรือว่าแล้วแต่ที่เราจะพอใจ นี่เป็นยังไงบ้างหน้าใสแล้ว เนี่ยก็มันเช็ดออกง่ายแล้วก็สะอาดมากนะคะไม่แสบตาด้วยสามารถที่จะ ปาดตาปืดๆอย่างนี้ไปได้เลยเออ นี่นะคะต้องขอขอบคุณทาง GRID ด้วยนะคะที่ส่งมาให้ลองใช้แล้วก็ชอบมากขวดน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะใครสนใจก็ไป search เอา Google Google เปิดเข้าไป โอเคแล้วก็เช็ดพวกเครื่องสำอางที่สกปรกตามมือได้ด้วย นี่สะอาดฟริง เรียบร้อยแล้วโอเคสำหรับวันนี้นะคะพี่ก็มาแต่งหน้าให้ได้ชมกันแล้วก็เช็ดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้หน้าก็ไม่เหนอะไม่หนาอะไรเลยรู้สึกว่าสบายผิวมากไม่จำเป็นต้องล้างออกสามารถนอนได้เลยสำหรับคนขี้เกียจอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคพี่ก็เป็นคนขี้เกียจคนหนึ่งก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะคะรู้สึกว่าแบบอ่ะ หน้าสะอาดแล้วอะไปดีกว่าบ๊ายบาย